อ่ะมาแล้วครับพี่น้องแคนเตอร์ครับตัวนี้ร้อยแคนเตอร์นี่กรึงหลัง ร้อยสิบห้านะร้อยสิบห้าแรงครับพี่น้อง อ่ะช่วงนี้ก็ อ่างานแบบนี้ก็วิ่งสบายๆครับไม่หนืดเนี่ย ไม่ใช้เครื่องใหญ่นะครับ ร้อยสิบห้าแรง แคนเตอร์ฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องไร้สังกัดดังซึ้งนะพี่น้อง ตอนนี้ กระบะใหญ่นะครับคันนี้ กระบะนี่บักเอฟเลยครับ อ่ะ มีบริการน้ำฮะ ต้องเอายกน้ำมาตั้งไว้ข้างล่างนะครับต้องต้อง อ่าไม่งั้นคนขับไมคโครไม่มีน้ำกินนะ นะฮะ แคนเตอร์เครื่องร้อยสิบห้าแรง ฮะ อ่าได้กี่เที่ยวแล้ว เที่ยวนึง ไม่เที่ยวนึง โอ้แต่เช้าวันนี้นะหรือว่าเพิ่งมาถึง แต่เช้าเพิ่งได้เที่ยวเดียวนะครับน่าจะย้ายมาถึงตอนสายๆแคนเตอร์ร้อยสิบห้านะ สารคาม มาอีกคันนะพี่น้อง ตัวนี้เป็น อ่าฮีโน่ฮะ เบรกกระเทยนะครับตัวนี้เขาเรียกเบรกกระเทยฮะ ลม ลมอ่อน เบรกกระเทยนี่ก็อยู่ดีนะ ถ้าว่า กะไม่ถูกยังไงนี่ เอ่อ หัวสักเลยนะครับหัวทิ่มนะครับหัวทิ่ม หน้าดินสวยครับ ไว้ปลูกของยังเจียวเลย อ่าใส่แบบสวยๆครับ ไปแบบนิ่มๆนะฮะพี่น้อง อ่า เอาคันนี้เอ่อ เอ่อคันนี้เคยไปวิ่งคันนี้จำได้ครับเคยไปวิ่งเอาดินป่าตุงอยู่บ่อสายสองนะ บ่อโรงน้ำแข็งนะครับคันนี้ คันนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเครื่องมาใหม่หรือเปล่าหรือว่าเครื่องเดิมนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องร้อยสิบร้อยสิบเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิมมันร้อยสิบเจ็ดนะ หรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วตอนนั้นแกบอกว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับตัวนี้ หน้าดินสวยๆเลย ดูครับ แกบอกว่าจะลอกให้มันหมดแค่ตรงด้านบนนี้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังที่จะเริ่ม ได้ไถนาแล้วนะครับ เพราะว่าฝนมันลงแล้วนะไถนา เขาเรียกว่าไถนา พรวนไว้ครับพรวนไว้ โอ้จากเต็มอุ้มนะครับ ผมไวดีครับพี่น้อง ตัวนี้ไวดี เนี่ย รุ่นหกนะครับ พี ซี ร้อยสามสิบรุ่นหกครับไวนะ ดูครับ โอ้หน้าดินสวยงามมาก อ่าเต็มแล้ว อ๋อ แต่ต้องใช้ปัดปัดนะครับปัดอ่า กบ กบร่องฟันนะครับกบร่องฟัน ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับยังมีหน้าดินอยู่นะ เนี่ยยังมีหน้าดินอยู่ ดูครับดูสวิงฮะ สวิงนี้ริ้วเลยนะฮะ คันนั้นมีสโลหรือเปล่าเนี่ยไปจอดถอนสโลไหมน่ะ เอฝนตกอาจจะอึ่งอยู่ไหม เสียงดังดีครับพี่น้องโอ้ เอ่อหม้อน้ำนี่เป็น เอ่อฝาเลดนะ หม้อน้ำนี่เป็นฝาเลดเลย เสียงเงียบมาก เสียงเงียบจริงฮะ ดูครับมาฟังใกล้ๆฮะเสียงเงียบเลย เสียงดัง อ่า เนี่ยเงียบฮะ ตรงนี้แกบอกว่าลอกแค่อ่าตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นมาตรงรถจอดเนี่ย ตรงนี้ ตรงรถจอดนะครับ ก็น่าจะ เก็บงานตรงนี้เสร็จนะฮะอ๋อตรงนั้นตรงนั้นน่าจะลอกก่อนนะต่ำแล้ว เก็บงานน่าจะเสร็จครับวันเดียวหรือไม่เสร็จเกือบเกือบนะครับดูท่าเพราะว่าไอ้นัววิ่งไกลหน่อยนะ วิ่งไปที่เกือบถึงนิคมแล้ว แล้วก็จะไกลหน่อย แล้วก็ทางออกก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับก็จะลำบากนิดนึงฮะ เขาเร่งจะอ่า จะหว่านข้าวแล้วแหละ กำลังเริ่มนะครับ เมษาฮะ โอ้แต่หว่านหว่านไวมากไวไวเกินก็ไม่ค่อยดีนะครับพี่น้อง นี่น่าจะไปเที่ยวนี้ก็คงจะรีบเลยนะ รออีกประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ ก็จะมาถึง ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ